ถังนี้เป็นน้ำหมักเศษอาหาร หมักไว้เป็นปีแล้วค่ะ เพราะว่าที่บ้านจะมีถังหลายถังนะคะ พอมีเศษอาหารก็นำมาหมักไว้ เป็นเศษเปลือกผลไม้ที่ทานไม่หมดด้วยค่ะ หมักไว้หลายเดือน พอเปิดฝาถังกลิ่นโชยหอมมาเลยใช้กากน้ำตาล
ก็ค่ะ
หมักกับเศษอาหาร อ่านี่ค่ะ ตักน้ำข้นๆอย่างนี้นะคะ ไปผสมกับน้ำเปล่าประมาณ ยี่สิบ เท่า และนำไปราดรดต้นไม้
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สามารถราดรดลงดินและฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ วันนี้จะนำไปฉีดพ่นทางใบก่อนนะคะ เศษอาหารที่เป็นชิ้นๆที่หมักตั้งแต่แรกจะย่อยสลายเละนิ่มนะคะ
ก็
บีบดูแล้วจะนิ่ม เศษอาหารพวกนี้เอาไปวางโรยที่โคนต้นไม้ค่ะ ก็จะทำให้ปรับสภาพดินให้ดินร่วนซุยยิ่งขึ้น เปิดน้ำใส่ถังเท่าจำนวนที่ต้องการ จะนำปุ๋ยชีวภาพหรือเศษอาหารหมักที่เราทำไว้นะคะ มาใส่ลงในน้ำนี้ ผสมเข้าด้วยกัน และนำไปใส่ในถังฉีดพ่นค่ะ ไปตักจากถังใหญ่มาเท่าที่ต้องการนะคะ และปิดฝาถังไว้เหมือนเดิม เราสามารถใช้น้ำหมักนี้ได้หลายเดือนทีเดียวค่ะ นำน้ำหมักที่เราแบ่งมาแล้วใส่ลงในน้ำที่เตรียมไว้ กะกะเอานะคะ สัดส่วนน้ำหมักหนึ่งต่อน้ำยี่สิบค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ และตักลงใส่ถังที่เราจะนำไปฉีดพ่นนะคะ ในถังที่ฉีดพ่นก็จะมีตัวกรองอยู่ ให้ผ่านตัวกรองนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีฝุ่นละอองอยู่ที่น้ำหมักหรือที่น้ำ หากเราไม่กรองอาจจะทำให้หัวฉีดพ่นของเราอุดตันได้ ย่าย่าก็จะใส่น้ำหมักที่จะนำไปฉีดพ่นนี้ไม่เต็มถังสีส้มนะคะ เพราะหากเต็มถังจะหนักเกินไป ก็ต้องประมาณตัวเองด้วย ก็จะใส่ประมาณครึ่งถัง พอครึ่งถังแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็เวลาเราแบกขึ้นไหล่จะได้ไม่หนักค่ะ น้ำหมักเศษพืชผักผลไม้จะอุดมไปด้วยธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ จะทำให้ต้นพืชของเราเติบโตอย่างแข็งแรง หากมีเวลาควรใช้กับพืชทุกๆสัปดาห์นะคะ หากไม่มีเวลาจริงๆก็เดือนละหนึ่งครั้งค่ะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าเป็นไม้ใบไม้ดอกนะคะ หรือไม้ที่เรากินใบ หรือไม้ที่เรากินผล ก็สามารถใช้บำรุงได้ น้ำหมักเศษพืชผักผลไม้ ก็จะช่วยปรับสภาพดิน ให้ดินร่วนซุย ดินอุ้มน้ำได้ดี และเพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อดินด้วย บริเวณนอกบ้านตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ปลูกกุยช่ายค่ะ เพราะมีแสงแดดส่องทั้งวัน เดี๋ยวก็จะฉีดพ่นที่ใบกุยช่ายด้วยนะคะ ใบกุยช่ายนี้ก็ตัดไปหลายรอบแล้วค่ะ เป็นผักที่ปลูกแล้วได้ทานตลอดทั้งปีเลย เพราะเราตัดใบเขาก็ยิ่งแตกใบใหม่ออกมา ก็จะได้ใบอ่อนๆนะคะ สามารถตัดซ้ำได้ทุก ยี่สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือน น้ำหมักเศษพืชผักผลไม้จะช่วยลดปริมาณขยะอินทรีย์จากครัวเรือนนะคะ เพราะในบ้านเราจะมีอาหารที่เราซื้อมาทานหรือพืชผักผลไม้ที่ซื้อมาทาน ทีนี้เปลือกของเขาหรือส่วนที่แข็ง เราไม่ทานเราก็สามารถเอามาทำน้ำหมักค่ะ ที่ต้นกุยช่ายที่ตรงนี้ที่แปลงปลูก บางหย่อมก็จะแหว่งแหว่งคือย่าย่าถอนเง่าออกไปนะคะ ถอนเง่าออกไปก็จะมีแหว่งแหว่งเวลาฉีดพ่นที่ใบไม้ลำต้นกิ่งก้าน ก็สามารถฉีดลงดินได้เลย ตรงนี้มีต้นมะม่วงนะคะ ก็ฉีดพ่นไปที่ใบได้นะคะ คือใช้ได้กับพืชผักทุกชนิด เมื่อฉีดพ่นตรงพื้นที่ใดก็ฉีดได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะ นี้ก็เป็นต้นกุยช่ายที่ปลูกใหม่นะคะ พอรื้อต้นออกไปเมื่อประมาณสิบกว่าวันที่แล้ว ก็สามารถฉีดพ่นเพื่อบำรุงดินบำรุงลำต้นได้ค่ะ น้ำหมักจากเศษพืชผักผลไม้จะไม่มีกลิ่นฉุนเหมือนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เวลาใช้เราจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลย เศษอาหารหรือเศษของเปลือกพืชผักผลไม้นำมาหมักไว้และนำมาใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆค่ะ หากเราทิ้งเพ่นพ่านข้างๆบ้านก็จะมีสัตว์ที่มาหากินกลางคืนอีกนะคะ อาจจะก่อปัญหาให้กับเราอีก ก็แยกเป็นขยะเปียก ขยะย่อยสลายได้นำมาใช้ประโยชน์นะคะ นำมาหมักโดยใช้กากน้ำตาลเป็นตัวช่วยเร่งการย่อยสลาย ใส่ถังวางไว้ที่ร่มๆ เศษอาหารเหล่านั้นก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย